ช่วงนี้ที่เราไม่ได้ลงคลิปเนี่ยคือเราไปทำไร่นะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำ YouTube อยู่นะ แต่ละคลิปคือใช้เวลานานมาก ฝากไปติดตามกันด้วยนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบนไร่แล้ว และนี่ก็เป็นชุดที่ใส่เกือบทุกวัน วันนี้เราก็มาช่วยญาติๆเขาใส่ขี้ไก่กันนะคะทุกคน ลืมบอกไปเลยว่าไร่ที่ทำอยู่คือไร่กะหล่ำปีนะ อันเนี้ยจะเป็นขั้นตอนแรก ๆที่ทำเลยค่ะ ตอนทำเนี่ยต้องใส่แมสแล้วก็ถุงมือด้วย เพราะว่ากลิ่นแรงมาก ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้ว อากาศก็จะไม่ค่อยร้อนค่ะทุกคน นี่ไงทำไปทำมาฝนตกแล้ว พอฝนตกเนี่ยเราก็หยุดทำกันก่อนนะคะ เพราะว่าทำต่อไม่ได้ เราก็เลยมากินข้าวกันก่อนค่ะ กับข้าวแต่ละอย่างก็เป็นอะไรที่ง่าย ๆ บางอย่างก็ซื้อตามตลาดตอนเช้าค่ะ อันนี้คือเราใส่ขี้ไก่หมดแล้วนะคะ แต่เหลือตรงนู้นอีกนิดนึงค่ะทุกคน เพราะว่าขี้ไก่หมดแล้ว ประมาณ4 โมงก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้ค่ะทุกคน หมูที่ยายเลี้ยงไว้ชอบกินมาก เราอยากให้ทุกคนดูทางกลับบ้านเรามันสวยมาก ทุกคนดูหญ้าสิมันเหมือนนุ่มมากอะน่าลงไปนอนเนาะ อยากลงไปถ่ายรูปนะ แต่ดูสภาพตัวเองแล้วไม่น่าไหว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และอย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะ